เป็นสาวเชียงใหม่ เห็นบอกเล่าได้ ก็เป็นสาวแล้ว
คือความสุขของตั๋วข้าเจ้า ณ วันเนี้ย คือเป๋นคนโชคดีที่ว่าอยู่กับเสียงเพลงทุกวัน ก็เราก็ถือว่าเป็นดนตรีบำบัดนะเจ้า ในวัยนี้ ปกติแล้ว 60 นี่ต้องเกษียณแล้วนะฮะ แต่ว่าตั๋วข้าเจ้าเองนี่ยังมีความสุขในการทำงานอยู่ ในการขับเพลง ในการดูแลลูกค้านะเจ้า แล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพดีทั้งกายและใจ ตั๋วข้าเจ้าเองมีโรคประจ๋ำตั๋วอย่างเดียวคือโรคภูมิแพ้นะเจ้า แล้วก็นอกนั้นจะบ่มีอะหยังเลยนะ ความดันก็บ่มี หัวใจ เบาหวาน ไอ้พวกเนี้ยที่คนมักจะเป็นกั๋นเนี่ย ตั๋วข้าเจ้าบ่มีตรงนี้ ถือว่าโชคดีนะเจ้า กว่าจะมาเป๋นนักร้องกำเมืองนี่ก็ในยุคสมัยนั้นน่ะนะเจ้า ตั๋วข้าเจ้านี่เกิด 2498 นะเจ้า ต๋อนนี้ก็ 68 ละ เส้นทางยาวนานเจ้า 40 กว่าปี๋ที่อยู่ในวงการบันเทิงนะเจ้า ก็บ่ง่ายนักในยุคนั้นสมัยนั้นน่ะนะเจ้า เพราะว่าบ่มีโรงเรียนดนตรี บ่มีโรงเรียนสอนขับร้อง ทุกอย่างเรียนรู้ด้วยตัวเอง โชคดีที่ได้พบกับคุณจรัญเจ้า เฮาก็เลยกลายเป๋นคู่หูกั๋นมา แล้วก็คุณจรัญก็ได้ทำเพลงหื้อไว้หลายอยู่ แล้วก็เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นนะเจ้า อย่างเช่น ล่องแม่ปิง สาวเจียงใหม่ มาเมีย อะหยังกับแหมหลายๆ เพลงนะเจ้า เจ้า ทุกวันนี้ก็ฮ้องเพลงอยู่ทุกวันนะเจ้า ที่ร้านอาหารของตัวเอง เฮือนสุนทรีที่จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าหากคุณมาแอ่วกั๋นก็อย่าลืมแวะมากิ๋นข้าวนะเจ้า แล้วก็ฟังเพลงตวย
ฟังให้ดีนะ ฟังให้ยากจน